ครับ อืมกับข้าวพี่น้องครับกับข้าว นี่ครับ กับข้าวแซ่บๆพี่น้องครับกับข้าวครับ อืมกับข้าวแซ่บหลาย ครับแซ่บหลายครับกับข้าวครับ ครับเป็นบรรยากาศกินข้าวครับพี่น้องครับกินข้าว เดินทางมาเมื่อยๆก็กินข้าวแล้วครับพี่น้องครับกินข้าวครับ เดินทางมาเมื่อยๆกินข้าวครับ ครับเป็นบรรยากาศพี่น้องเฮาพี่น้องครับ โอ ที ซี ได้เห็นพี่น้องครับมากินข้าว บรรยากาศดีๆครับสวยๆงามๆพี่น้องครับอืม กินข้าวแซ่บๆพี่น้องครับพุ่นนะครับ กินข้าวอืม อืม ครับกินข้าวครับ กินข้าวแซ่บๆพี่น้องครับอาหารหลายอย่างพี่น้องครับอาหารฮะอาหารเยอะเนาะอาหารเยอะเนาะ
เออ
น่าอร่อยมากเลยเนาะโอ้ นี่ครับพี่น้องครับพวกนี้
ให้ก็เสียกับข้าวก็น้อยไงโมโหหิวเนี่ย
โอ้โมโหหิวเนาะครับครับนี่ครับนี่ครับครับอืม กินแซ่บๆพี่น้องครับกินแซ่บๆพี่น้องครับ กินแซ่บๆอืม ครับพวกนี้ครับ อืม เบิ่งพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องครับ อืม อืม ดีหลายพี่น้องครับเบิ่งนะครับกินข้าวแซ่บๆพี่น้องครับมื้อนี้ครับ กินข้าวแซ่บนำกันครับมื้อนี้ กินข้าวแซ่บนำกันครับอืม เป็นบรรยากาศเดินทางมาถึงที่พักพี่น้องครับถึงที่พักแล้วก็มากินข้าวแล้วครับ เพิ่นก็หิวข้าวแห้งหลายล่ะอืม ได้กินก็มีหลายอย่างครับได้กินครับ มีปลามีปลากระพงแม่นบ่ปลากระพงแล้วก็หม้อไฟเนาะ
อ่ะแซ่บๆค่ะ
อืม โอ้แซ่บๆหลายพี่น้องครับแซ่บหลายครับเบิ่งบรรยากาศด้านนอกครับ สวยงามหลายครับบรรยากาศด้านนอกครับพวกนี้โอ้ ครับพวกนี้ครับ ครับ สวยงามครับพวกนี้ครับ กินข้าวกินน้ำครับ อืม <laughs> ครับ นี่ครับ อืม <laughs> กินโลด อืมสาวออฟฟิศพี่น้องครับ สาวติ๊ก ครับผู้จัดการฝ่ายบุคคลพี่น้องครับ ผู้จัดการฝ่ายบุคคล นะครับผู้สาวผมก็มานั่งกินข้าวอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับผู้สาวผมครับ มากินข้าวแซ่บๆพี่น้องครับ บรรยากาศ ดีหลายครับบรรยากาศครับ บรรยากาศสวยงามครับ ทางพี่พี่น้องอืม ครับ ได้กินก็หลายอย่างพี่น้องครับได้กินครับหลายอย่างเนาะได้กินเยอะเนาะ
เอ๊ะไม่กินเหรอ
ฮะ
กินข้าว
เออนั่งนั่งเลยนั่งเลยนั่งนั่งกินก่อนเลย พี่ยังไงก็ได้อืมกินแซ่บๆด้วยกันครับ
พี่จะไปกินทางไหนอ่ะ
นะครับ ผู้สาวออฟฟิศพี่น้องครับงามหลายพี่น้องครับ
กินข้าวกินข้าว
เออเออ ไม่ไรพี่ยังไม่หิว บรรยากาศพี่น้องบ้านเฮาพี่น้องครับ บริษัท โอ ที ซี ได้เห็น มารับประทานอาหารครับมื้อนี้ครับ รับประทานอาหารแซ่บๆพี่น้องครับนี่ครับ รับประทานกับข้าวแซ่บๆพี่น้องอืม ครับเป็นบรรยากาศครับ มาเที่ยวครับ ประจำปีพี่น้องครับ มาเที่ยวประจำปี มันกับเขาพี่น้องครับ
ไข่เจียวอ่ะ
เออเรื่อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องเอาส้มตำมา
ไล่พี่น้องครับ
ใช่